วิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ นักวิทยาศาสตร์หนุ่มอัจฉริยะชาวสวิตเซอร์แลนด์ เกิดในครอบครัวที่อบอุ่นมีฐานะดี ในวัยเด็กแฟรงเกนสไตน์เป็นคนที่มีความสุขมาก เมื่ออายุได้ 17 ปี บิดาได้ส่งแฟรงเกนสไตน์ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมัน ในช่วงนี้เองที่มารดาของเขาได้เสียชีวิต เขาโศกเศร้าเสียใจมาก แฟรงเกนสไตน์ได้ทุ่มเทกับการเรียนมาก โดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ เขาใฝ่ฝันที่จะค้นพบความลับและพลังของธรรมชาติ เขาคิดว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบ เขาอ่านหนังสือและกระตือรือร้นที่จะค้นคว้าหาความรู้ทุกชนิด แฟรงเกนสไตน์มีความต้องการที่จะเปิดเผยความลับของชีวิตและความตาย เขาต้องการแสดงให้โลกรู้ว่ามนุษย์คนหนึ่งสามารถทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ แฟรงเกนสไตน์สามารถเรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการทำงานของร่างกายมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเส้นเลือด กระดูก หัวใจ ท้อง และระบบต่างๆทั่วร่างกายของมนุษย์ แต่อะไรทำให้ร่างกายมีชีวิต ชีวิตมาจากไหน อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างผู้มีชีวิตและผู้ที่เสียชีวิต และอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตสู่ความตาย คำถามเหล่านี้แฟรงเกนสไตน์ต้องการรู้คำตอบ เพื่อค้นหาคำตอบของสาเหตุของการมีชีวิต แฟรงเกนสไตน์คิดว่าเขาควรสำรวจความตาย คือซากศพ สิ่งนี้นำเขาไปที่หลุมฝังศพ เขาไม่รู้สึกมีปัญหากับภาพและกลิ่นศพ ความสนใจที่จะหาสาเหตุของการมีชีวิต ได้ทำลายความรู้สึกของความเป็นมนุษย์โดยธรรมชาติของเขา แล้ววันหนึ่งแฟรงเกนสไตน์ก็ได้พบคำตอบ เป็นการค้นพบความลับของการกำเนิดของชีวิต เขาตื่นเต้นมาก เพราะยังไม่มีผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านวิทยาศาสตร์ทำได้ เขาไม่เพียงแต่จะรู้การเกิดของชีวิต แต่เขายังมีพลังที่จะทำให้มีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นได้ เขาสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ เขาคิดว่าเขาจะสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น มนุษย์ที่ดีกว่า สวยกว่า เป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ สุดท้ายเขาจะมีพลังที่จะควบคุมการเกิดและการตายได้ แฟรงเกนสไตน์ได้เริ่มงานการสร้างมนุษย์ให้ฟื้นคืนชีพ เขารวบรวมชิ้นส่วนของโครงกระดูกมนุษย์ตามหลุมศพ เมื่อได้มาแล้ว เขาจะนำโครงกระดูกแต่ละชิ้นส่วนมาต่อเป็นร่างมนุษย์ใหม่ แม้ความยากและความซับซ้อนของกลไกในระบบอวัยวะของมนุษย์มีมาก แต่แฟรงเกนสไตน์ก็สามารถต่อแต่ละชิ้นส่วนได้เป็นมนุษย์ร่างใหญ่ ผมดำยาว ฟันขาวเหมือนหิมะ ผิวเหลือง ริมฝีปากดำ ผิวมีรอยเหี่ยวย่น ร่างของมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่แฟรงเกนสไตน์ได้ชุบชีวิต นอนยาวเหยียดบนพื้นห้อง ไม่นาน ร่างนั้นก็เริ่มหายใจ แขนขาเริ่มขยับ แฟรงเกนสไตน์รู้สึกตกใจมาก เพราะเขาตั้งใจจะทำมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และสวยงาม แต่สิ่งที่เขาเห็นมันช่างน่าเกลียดน่ากลัว เขาอุทานด้วยความตกใจ โอ้พระเจ้า เขาไม่กล้ามองมันเลย มันเป็นอะไรที่เกินกว่าจะบรรยายได้ แฟรงเกนสไตน์รีบวิ่งหนีออกจากห้องทำงาน เข้าห้องนอนล็อกประตู ไม่นานมนุษย์พันธุ์ใหม่ ซึ่งบัดนี้เขาเรียกว่าปีศาจหรืออสุรกาย ได้ตามเขามา มันมองเขาและพยายามจะพูดกับเขา แฟรงเกนสไตน์ตกใจมาก และเกรงว่ามันจะจับเขา เขาจึงหาทางหลบหนีออกจากบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น แฟรงเกนสไตน์ได้รวบรวมความกล้า และกลับเข้าบ้านพัก แต่ก็ไม่พบเจ้าอสุรกาย เขาขวัญผวาตลอดเวลา ไม่นานเขาเริ่มป่วย แต่โชคดีที่เขามีเพื่อนสนิทให้ความช่วยเหลือดูแล โดยที่แฟรงเกนสไตน์ก็ไม่ได้เล่าเรื่องเจ้าปีศาจอสุรกายที่น่าเกลียดน่ากลัวที่เขาชุบชีวิตขึ้นมา แฟรงเกนสไตน์ไม่ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวในสวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลานาน เพราะเขาหมกมุ่นกับการเรียนรู้และการสร้างชีวิตใหม่ และเมื่อเจ้าปีศาจเกิดขึ้นมา เขารู้สึกผิด ไม่กล้าเผชิญหน้ากับครอบครัวของเขา หลังจากนี้ไม่นาน เขาก็ได้รับจดหมายจากทางบ้านแจ้งว่าน้องชายของเขาเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม แฟรงเกนสไตน์จึงรีบเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้แวะดูสถานที่ที่น้องของน้องชายถูกฆ่า และณที่ตรงนั้นเขาได้เห็นเจ้าปีศาจร่างใหญ่วิ่งผ่านเขาอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าปีศาจน่าจะเป็นฆาตกร แฟรงเกนสไตน์คิดที่จะบอกเล่าเรื่องราวและการค้นพบของเขากับครอบครัวและเจ้าหน้าที่ แต่เขาก็ลังเลใจ เพราะจะมีใครเชื่อในสิ่งที่เขาพูด แฟรงเกนสไตน์ได้มีโอกาสพบปีศาจร้ายซึ่งหน้า ปีศาจร้ายได้ขอให้แฟรงเกนสไตน์สร้างมนุษย์เพศหญิงให้ เพื่อให้ปีศาจร้ายได้มีครอบครัว เพราะปีศาจต้องอยู่โดดเดี่ยว เป็นที่รังเกียจของคนที่ได้พบเห็น เจ้าปีศาจสัญญาที่จะแยกตัวไปพร้อมครอบครัวไปอยู่ห่างไกลจากผู้คน แฟรงเกนสไตน์รู้สึกผิดที่ไม่สามารถรับผิดชอบกับชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมา และถ้าหากชีวิตที่เขาจะสร้างขึ้นมาใหม่ตามที่เจ้าปีศาจร้องขอ ร้ายกาจน่ากลัวกว่านี้เขาจะทำอย่างไร และเผ่าพันธุ์ของมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาจะเป็นอย่างไร เขาไม่อาจคาดเดาได้ เมื่อเป็นดังนี้แฟรงเกนสไตน์ก็ล้มเลิกแผนการที่จะสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ให้เจ้าปีศาจ ปีศาจร้ายได้ติดตามการทำงานของแฟรงเกนสไตน์ แต่เมื่อมันทราบว่าแฟรงเกนสไตน์ล้มเลิกแผนการสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ตามที่มันต้องการ เจ้าปีศาจร้ายจึงวางแผนฆ่าคนในครอบครัวของแฟรงเกนสไตน์ คือน้องชายอีกหนึ่งคน คู่รักของแฟรงเกนสไตน์และเพื่อนรักของเขา แฟรงเกนสไตน์จึงตัดสินใจติดตามล่าปีศาจด้วยตนเอง เขาติดตามปีศาจร้ายไปถึงขั้วโลกเหนือ แต่ด้วยพลังมหาศาลของปีศาจ แฟรงเกนสไตน์ไม่สามารถตามล่าได้ ในขณะเดียวกัน ร่างกายของเขาก็อ่อนแอเกินกว่าจะตามล่าปีศาจได้ เขาได้เสียชีวิตระหว่างการติดตามเจ้าปีศาจร้ายนั้น ถ้าท่านผู้ฟังชอบกรุณากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ